เดี๋ยวมึงไปจับไปเลย
ขอบคุณมากนะคะ Den bara ramlar, men inte öppna. สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงห้องแล้วนะคะ ร้อนร้อนเวอร์ <laughs> แต่ก็ไม่ร้อนมากนะคะ แต่ก็ไม่ร้อนแบบว่าขนาดแดดอ่ะไหม้นะคะ เป็นเป็นความร้อนอารมณ์เหมือนเราไปอบซาวน่าค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปเดินตลาดมาเนาะชื่อตลาดชื่อว่าตลาดทันใจค่ะทุกคน ตอนแรกว่าจะนั่งชิลนั่งแบบว่าเอ่อซื้อของเสร็จนะคะ แล้วก็แบบนั่งชิลนั่งแบบว่าดูคนอะไรอย่างเงี้ย แต่เหตุการณ์มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่คาดฝันนะคะ ก็คือพอเราเดินซื้อตลาดไอ้พอเราเดินซื้อพอพอเราเดินซื้อของในตลาดของกินนะคะ ช่อก็ได้เมี่ยงเอ่อเมี่ยงปลาทู ได้เอ่อยำยำปลาหมึกยำลูกชิ้นก็คือเขาจะมีแบบว่าเสียบไม้ไว้นะคะ ไม้ละสิบสิบแล้วให้เราเลือกแล้วเขาก็เอาไปลวกให้ แล้วเขาจะถามว่าเอาเส้นไหมหรือว่าเอาแค่นี้พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราจะนั่งกินตรงนั้นเนาะแล้วทีเนี้ยช่อก็เลือกไอ้พอซื้อเมี่ยงปลาทูเสร็จกล่องนึงนะคะ เราก็เดินไปซื้อลูกชิ้น ลูกชิ้นขาไก่อ่า black squid ปลาหมึก <laughs> แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วทีเนี้ยกำลังแบบว่ากำลังคุยกับพ่อค้าอยู่ว่าพ่อค้าถามว่าเอาเอาเส้นไหมครับ หรือว่าเอาแค่ผักหรือว่าเอาแค่นี้พอ เราก็แบบว่าเอ่อถ้าไอไม่เอาเส้นนะคะ เอาแค่ผัก เอาแค่กะหล่ำลวก แล้วก็สิ่งที่เราเลือกนะคะ ไปหกไปหกไม้ แล้วทีนี้มีผู้ชายเดินมาข้างหลังทุกคน เดินมาถึงปุ๊บนางก็แบบว่าเหมือนมาทัก เหมือนมาทักแฟนอะไรอย่างเงี้ยนางพูดเสียงดังฮัลโหล ตกใจชอบตกใจเอ่อชอบเลยถามว่าเอ่อเขาได้เตะต้องตัวเธอไหมนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์แค่ครั้งแรกทุกคน มันเป็นมันเป็นรอบที่สองแล้วที่แบบว่ามีคนมาทักแฟนชอบแบบเนี้ย ครั้งแรกนะคะ ตอนที่เราไปทานอาหารตรงศาลหลักเมืองนะคะ ของอ่าอำเภอกันทรลักษ์นะคะ มันจะมีร้านอาหารชื่อว่าร้านพรชัย แต่ว่าเราน่ะจอดรถไปอีกอ่าด้านหนึ่งของร้านก็คือตรงข้ามกับร้านนะคะ จอดรถตรงลานลานหลักเมืองลานหลักเมืองกันทรลักษ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะจำไม่ได้ ก็ไปจอดตรงนั้นนะคะ แล้วก็พากันเดินเนาะเดินมากินที่ร้านพรชัย แล้วทีเนี้ยพอเรากินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บเราเดินกลับ ก็จะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาขับมอเตอร์ไซค์มาเออเขาก็ฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนแฟนชอบกับเอ่อเพื่อนของน้องสาวก็คือแบบฮัลโหลที่บอกอะไอฮัลโหลกลับอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย วนมอเตอร์ไซค์กลับมาทุกคน วนมอเตอร์ไซค์กลับมาปุ๊บ พยายามจะมาเอ่อกอดพยายามพยายามจะมากอดแล้วพยายามจะมาจับมือแล้วไอ้ลูบหัวอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันน่ากลัวน่ะ เออแล้วอารมณ์เหมือนอารมณ์ไม่ใช่คนปกติท่าทางเขาเหมือนไม่ใช่คนปกตินะคะเหมือนคนเหมือนคนเมาเหมือนคนเมายาด้วยเหมือนเขาเมาเหล้าด้วยนะคะเอออันนั้นคือรอบแรกนะคะพอรอบที่สองมาก็คือที่ตลาดเลยทุกคน ถอดเสื้อใส่แต่กางเกงใส่แต่กางเกงสีเขียวนะคะช่อก็กำลังคุยกับพ่อค้าอยู่นางก็แบบ เสียงดังอะแล้วเราก็แบบตกใจพอตกใจปุ๊บไอหันมาถามแฟนว่าเขาได้จับเอวกอดตัวหรือว่าโดนตัวไหมนะคะเพราะว่ากลัวกลัวทุกคนกลัวนางแบบว่าบางทีอะเราไม่รู้หรอกว่าคนเมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะโอเคเราคิดว่าอยากทักทายฝรั่งเราเข้าใจตรงนี้นะคะโอเคเจอฝรั่งก็อยากทักทายแต่อีกมุมมองนึงก็คือกลัวเขา ทำในสิ่งที่เราอะไม่คาดคิดนะคะก็คือแบบบางทีกอดเอวบางบางทีกอดเอวแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยมันคิดไปทั่วน่ะสรุปจากที่ตั้งใจว่าจะซื้อของอะไปนั่งกินตามตามโต๊ะ ในตลาดนะคะกินไม่ได้ทุกคนต้องแบกต้องแบกของมากินที่ที่ห้อง ช่อก็เลยอธิบายให้แฟนฟังว่าเนี่ยทำไมแม่ถึงไม่อยากให้เราอยู่ดึกนะคะเพราะว่าบางทีเด็กน้อยวัยรุ่นสมัยเนี้ย เห็นรถกระบะเงี้ยเหมือนเขาทำเป็นแก๊งอะค่ะทุกคนอ่าเหมือนเขาทำเป็นแก๊งแบบว่าขับมาสี่คันหรือห้าคันอย่างเงี้ยอีกสองเอ่อ เอ่อสองสี่คันก็จะกบประตูอีกคันหน้าก็คือเหมือนจะไปล้มรถแล้วแบบว่าให้รถจอดอะไรอย่างเงี้ยมันมันเคยมีเหตุการณ์แบบนั้นมาค่ะมันเลยทำให้อ่าแม่น่ะกลัวที่จะให้เราอะขับรถไอออกจากบ้านแม่ตอนดึกๆนะคะห้าโมงเย็นเนี่ยเราต้องออกจากบ้านแม่ละแม่ไม่ให้อยู่บ้านแล้วแม่บอกว่าไปเลยไปเลยเพราะว่าหกโมงที่อีสานบ้านเรานี่คือมืดแล้วนะคะแฟนยังถามเลยว่าเออทำไมทุ่มนึงบ้านแม่นอนเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสิคือเข้านอนทุ่มนึงบ้านแม่ชอบจะนอนทุ่มนึงนะคะแต่ว่าตื่นตอนตีสี่หรือตีห้าคือตื่นมาทำงานด้วยความที่บ้านเราอะแดดมันร้อนเนาะตอนเช้าๆอย่างเงี้ยตื่นตีสี่หรือตีห้าอย่างเงี้ยไม่มีแดดก็ไฟฉายนะคะบางคนก็คือไปกรีดยางก็ตีสองเงี้ยตีสองตีสามก็ไฟฉายนะคะก็เลยไม่มีความ ก็เลยแบบว่าเหมือนตื่นเร็วตื่นเร็วก็นอนเร็วเหมือนกันนะคะก็ครบให้ครบแปดชั่วโมงให้ครบเอ่ออย่างน้อยก็แปดชั่วโมงอ่ะเจ็ดโมงจนถึงตีสี่อะไรอย่างเงี้ยจะไอ้ทุ่มนึงขอโทษค่ะทุ่มนึงจนถึงตีสี่ โอ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวมากทุกคน ครั้งแรกครั้งค่ะสองครั้งแล้วที่เจอ คือที่ชอบกลัวที่ชอบกลัวไม่ใช่กลัวอะไรนะทุกคนไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรด้วยกอดได้จับได้ฝรั่งอ่ะแฟนชอบเป็นคนที่แบบว่า จับได้ถ้าอยากจับอยากจับอยากจับแบบฮัลโหลทักทายอะไรเงี้ยได้หมดค่ะฝรั่งไม่หยิ่งค่ะแต่ชอบกลัวนะคะด้วยความที่พี่แกน่ะท่าทางน่ะเมาแล้วไม่ได้แค่เมาเบียร์ค่ะมันเมาอย่างอื่นไงก็เลยทำให้เรากลัวแล้วพ่อค้าก็บอกว่ามึงไปเลยนะอะไรเหมือนเหมือนเขาอะอยู่ตรงนั้นนะคะพ่อค้านะเอ็ดเอ็ดพี่คนนั้นนะคะ ไปเลยนะอะไรมึงไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออกลัวฉันก็กลัวแท้แล้วโอ้ยเนาะตกใจ บัวบอกว่าไม่เอาแล้วค่ะพี่เอ่อเปลี่ยนจากใส่โฟมให้หนูอะเป็นใส่ ใส่ถุงให้หนูหน่อยนะคะ ก็คือแบบว่าใส่ถุงแล้วก็ขอโฟมมากินที่โรงแรมนะคะทุกคนแล้วก็มานั่งอัดคลิปนี่แหละค่ะ เฮ้ยฉันก็ย้านยานแท้ <laughs> บ้านบ้านเมืองก็เป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยมันอันตรายอะค่ะ คือ ทุ่มไอ้หกโมงหรือทุ่มหนึ่งเนี้ยมันก็มืดแล้วเนาะบ้านเรามันไม่มีมันไม่ได้แสงสว่างเหมือนที่กรุงเทพไงคะกรุงเทพก็คือเหมือนสว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินยำก่อนนะคะ ซื้อเมี่ยงปลาทูมาแล้วก็ยำของแฟนก็ได้ โรตีน แล้วก็ไก่ spicy มาค่ะไก่เผ็ดโอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว